อรุณสวัสดิ์ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เวลา 6:30 น.โดยประมาณนะครับ บรรยากาศที่ บ้านคำศรี ตำบลจารพัตอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เราครับ ค่อนข้างจะเย็นนะครับ 6:30 น.นะครับ เหมือนกับ เวลา ตี 5 30 6:30 6 โมงนี่ก็เช้า ช่วงนี้บรรยากาศหนาวนะครับ ตอนเช้าจะมืดหน่อย นะครับ เก็บบรรยากาศเย็นๆมาฝาก เดี๋ยว อันนี้ ขาไปนะครับ เราดูขากลับก็แล้วกัน ตามด้วยกันแล้วนะครับ ติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ เย็น เดินตามหลวงตาสาธุ สาธุ อ๋อ ภายในหมู่บ้านนะครับซอยเล็กๆนี่ก็ใส่รถเก๋ง โอเค โอ้เชียว เจีย โอ้โห รถไม่มีคนขับครับ โอ้โหใช้พลัง <laughs> วิ่งเองได้นะครับดูแสงตะวัน ยามเช้าๆนะครับ
โสยะถา อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง